พี่อบเชยบอกว่าไปเขาใส่เสื้ออะไรไม่รู้นุกใส่เสื้อประเทศไทยมา
ขอถ่ายรูปคู่สองคนได้ไหมอ่ะ
ก็ได้ครับมุมนี้ก็ได้
อะไรครับ
คนใคร <laughs> ทำไมเราใส่เสื้อเหมือนกันก็ได้ครับ
ไม่เข้าใจคุณเหมือนกันครับ
ผมก็ไม่เข้าใจคุณเหมือนกันทำไมเราต้องมาใส่เสื้อเหมือนกันหลายหลายครั้งด้วย
ดีนะที่มัน
หลายครั้งแล้วนะ
ดีนะที่มันยังคนละสี
มันประเทศไทยเหมือนกันครับนี่ครับ
ดีที่มันยังคนละสี
โอ้ นี่แหละครับเนื้อคู่ครับช้างศึกครับ
ช้าง
บ้าง ลงรูปเราบ้างก็ได้นะ ถ้า story เธอว่าง ลงรูปเราบ้างก็ได้นะ ถ้า story
ฮอดยำเลงละหาเลาะหาเที่ยวคนละบ้านเราคนอยู่โตคนเดียว สาวบ่เกี่ยวคนละบ่อ่อนซอนเศร้ากะทอนพะเลงกะทอนบ่ละอละสละรำไปพอหน่อย ถึงจอยกะจอยแต่ตัวหัวใจ ไม่เคยจอยเลยใช่ไหม สมผู้เสละผู้สาวซ้ำน้อยถอยให้พ้นรัศมี
ฟังเพลงอะไรอ่ะ
ยาสิจือ
ยาเจจื้อป่ะ คุณรู้ไหมว่า นานแล้วนะที่เราไม่ได้มานั่งอยู่ด้วยกันสองคนแบบนี้
อ่ะฮะ นั่งทุกวันนั่งทุกวัน
ผมรู้สึกว่ามัน เข้ากับบรรยากาศดีนะ
ทำไม
ลมว่อยๆนั่งกันสองคน
ผีเหรอ
ไม่ เสีย
อ๋อ
มีความสุขมากๆเลยที่ได้มานั่งแบบนี้ ถึงแม้ตอนนี้เราอาจจะเป็นเพื่อนกัน ใช่ไหมครับ
เพื่อนชายครับ
แต่ว่าในอนาคตเราก็ไม่รู้เนาะ ว่ามันจะเป็นยังไง แต่ผมอยากจะบอกคุณว่าปัจจุบันนี้ผมมีความสุขมากๆเลยที่ผมได้อยู่กับคุณ มีความสุขไหมที่อยู่กับเพื่อนคนนี้
ก็